เขาเอิ้นผักหวานโด่งมันบ่
อืมเขียวๆนี่ก็ลง
อู้ยคืองามแท้ว่ะ
อืม
ผักหวานผักหวาน กินแล้วบ่ต้องใส่น้ำตาลนะ เฮ็ดของหวานบ่ต้องเฮ็ด ผักหวาน โอ้ยเต็มตาแล้ว เก็บสองต้นนึงเพราะว่าเก็บบดมือให้แล้วเฮา
เดี๋ยว
ปีแม่เอ้ย อู้ยังอยู่แต่พี่เยาสูงๆ
ย่างนะคุณโมแดงให้กัด อืมต้นนี้ก็หลายอยู่เลยคุณ
โอ้
อ้าตัวอันงานหน่อยๆเนี่ยมันก็มาอยู่หมดเนาะกระโปดพ่ออยู่
มีใบอยู่หม้องใดไปเฮ็ดหันเบิ่นล่ะ หมูแดงก็ได้
มันกัดคนก็ยังอยู่ไปตัว
อึบ เชี่ยนี่ก็จะว่าขึ้นมาน้ำยังโอ้ยหวาน เขาเอิ้นเชี่ยหยังดินแล่นบ่ ดินแล่นติ
สีแม่มึงสีแม่มึงอืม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 
ปีแม่มดแดง ตัดทุน เออเออ
คนมากวนมันเนาะขันคนยกต่างหากมันก็สิบ่กัดดอก
อืม ผู้เจ้ามาเฮ็ดข่อยยังข่อยอยู่ห้างพ่อข่อยมันสิว่าหรอ
อืมไปอยู่พ่อของมันสิมากวนไปหา
อืมเก็บผักหวานวิธีการเก็บผักหวาน เก็บตำป่าตำเขาแล้วเกิดธรรมชาติ
กูไปมาสิได้แจงนี่ต้นนี้
เอ้า
ไกลแจงพุ่นแล้วเนาะ
กายพลเนาะต้นอาจารย์นายบอกว่าอยู่ ข้างข้างห้องน้ำแล้วก็ลงไปหน้าผา มองมองใด
อืมเนาะ บอก
ว่าเป็นห้องน้ำอาจารย์นี่บอก
ถ้าวางคนถ้าวาง
เราสี่ไปจังสันไหม ไปทางห้องน้ำเราก็ย่างลงไปหน้าผาแล้วว่าต้นหนึ่ง ว่าหลายต้นอยู่
เราตั้งว่าแต่ต้นต้นนี้เอาเงิน คือตัว น้อยน้อยก็น้อยน้อยดวงหมดคนน้อย
อืม ยอดก็ยอด น้อยๆเอากัน มันเจ็บออกแล้วมันกระโปงไม้ที่บัดนี้
มันคงไม่แต่บัดนี้ก็เก็บมันออก
เจ็บออกแล้วกระโปงไม้
อันนี้แต่ต้นนี้ตาก็เก็บ
โอ้ย ตาบ่เห็น เขาบอกเราเจ็บที่ได้เราบ่เห็น
ตัวนี้บ่มีหมดจ้อยนี่
อืม โอ้ยเต็มตา เยอะมากเลยเห็นอีกอยู่หน่อยๆเอากัน โอ้ยเจ็บท้องกับมัน อึ๊บ นี่อะไรตัวอะไรอยู่วะ เก็บผักหวาน ต้นผักหวาน มันก็บ่ต้นใหญ่เลยแต่ว่าคันจงไว้ก็สิใหญ่เป็นต่อไป
แล้วไงก็อีกเดือนก็แล้ว
แต่ว่าถ้ามาเจ็บตอนแม่ร่วมนี่ก็น้อยน้อย ก็นี่จักหน่อยนึงแหมอันหลายปีแล้วแหมแต่นี่ยังใหญ่ซ้ำนี่นึงมันบ่ใหญ่มันใหญ่
อืม ผักหวานมันก็ใหญ่ส่ำนี้ละมั้งต้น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 มันสิใหญ่มันก็ใหญ่อีหลีอยู่
อืม อืม แล้วก็ อ๋อ พ่อบอก หลวงปู่เราก็จะกวดตาดข้างกุดเล่าน่ะ กุดหลวงปู่นะคะโอ้ยอยากถือเลขอยาก มีเงินมาบูรณะกุดหลวงปู่ไม่ให้ หัวบนหรอบ่เป็นหัวด้วยปวงเป็นแป้นไหม
อืม มันถึงพ้นแล้ว
อืม
ไม่งั้นก็พูด
โอ้ มันอยากมีเงิน มาสร้างให้เพิ่นไม่ให้แต่มันบ่ ถือเลข ที่ทางนาผาสั่นทางห้องน้ำสั่นทางน้ำก็ที่นี่ตัวห้องน้ำ ไปทางไปทางนาผา มีห้องน้ำหลวงปู่ ที่วัดป่าอรัญญานุสรณ์จ้า เป็นนาผาแม่ตา ใส่นาผาปรากฏว่าเห็นอยู่เด่นตะกี้อัน ที่แถวนี้ล่ะต้นหนึ่งปลาขี้เหล็กอ้วน ผักหวาน เป็นนาผาดอกพัน ไปทางห้องน้ำ ทางนาผา ไม่แม่นนั่นติ ต้นจังนึงก็คือคือเด่นต้นผักหวาน <coughs> ให้มันนี่ติ แม่นบ่ คือต้นผักหวานตรงนี้ก็ได้ อืม ใช่ละฮะ ฮะ เบิ่งแล้วว่าแม่น คืออยู่ หน้าผาหน้าผา หน้าผาที่ทางน้ำตาลบ่หหาเบิ่งดูตายางเท่านั้นล่ะ หน้าผาของศาสตราจารย์นายว่า หืม นี่เราห้องน้ำทางห้องน้ำไปนาผาวางสิแม่ อยู่ทางห้องน้ำไปทางไปนาผาอยู่นาผา อยู่ไสละนาผา <laughs> เอาคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนเนาะฮะ ส่วนผักหวานให้มันเห็นก่อนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นี่ด้วยค่ะเด้อพี่น้อง เพื่อนๆเลย ขอบคุณหลายๆที่มาดูคลิปนี้ให้จบ ค่ะ ขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าจ้า